นี่หลานเอ้ยปู่มีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับอสูรกาย
อสูรกายอะไรครับปู่
มันเป็นอสูรกายที่น่ากลัวและหิวกระหายใน
หิวกระหายในอะไรครับปู่จูดสองจูดมาซะได้ยังไม่อยากจุย
ทุกครั้งที่หลานเจอมันจะลืมสวมกางเกงในเหล็กกล้า
และสำหรับใครที่ต้องการจะเติมจูดก็นี่เลยเพจพ่อมด
เจ็บ เจ็บเติมเกม
Clever Pay สะดวกรวดเร็วปลอดภัยเพราะใจแค่จูดจิ้มเลยที่ข้างล่างถูกกดเติมจูดแล้วไปเช่น
เจ็บ เจ็บ ใช้แค่ Open ID จึบ โอ้ย
ฮ่าฮ่าสวัสดีตอนเช้านะ ขอให้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกๆคน
จู ด1 2 3
ยิง
ปาเม
ว้าว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าแล้วกูมีเปิดแมป
3 จูด
ปาเมอ
3 จูดกูไปเปิดแบบ
อย่า
จู
อีไง
ด จูดหนึ่งจูดแหละ
ทวนโพเซดอน
ดีนะ ที่หยิบลินดิสมา ไม่งั้น เฮ้ย โบแน่นอน
ติน
ไอ้ดิจิตัล
ติน ตินตินติน
ดิจิตัล ดิจิ ตินอะไรวะ
ตินอันดูอูด
หมาไอ้ผวนซะมีกลิ่นเชีย
ติด
ไปไหนคะ
ติด
เห็นมึงนะ
ติด
ติดอะไรนักหนาวะยิง
ติ ด ติด
โอ๊ย ติดอะไร
ติดลินดูส
อ๋อ ของกูเอง
จูด
อยู่ในบ้านกูปลอดภัยแล้วค่ะเฮ้ยเดี๋ยว
จูดเต็มไปหมดเลย จูดหล่อเลี้ยวว้าวว้าว
เฮ้ย
จูดมือ
ตีศูนย์โพเซดอน
นี่หมึก รู้ไหมว่าตานี้เราชนะชัวร์ๆฉันเอาจูดฉันเป็นประกันเลย
อะ
จูด
อะ
ว้าว
ยา
ว้าว
แม่กากา
จูดหมึก จูดหมึก
อ้อ
จูดหมึกจูดหมึกจูดหมึก
อ้อ อ้อ โอ๊ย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 
จูดหมึก
นี่มึงด่ากูปะเนี่ยทำไมรู้สึกเป็นคำแปลกๆวะ
ซาต้านางเคยบอกด้วยว่านางกลัว assassin โอ๊ยจำเพศกับพวกที่แบบเข้าข้างหลังอะไรประมาณเนี้ย
พูดมากจูด จูดพูดมากให้จูดพูดมาก
แต่รวมๆแล้วผมก็ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่นะ ถ้าจะกลัวเหรอผมกลัวตัวเองมากกว่าที่หน้าตาดีเกินไปอะแต่ก็ยังว่าแหละคนเรามันกลัวไม่เหมือนกันอะเนาะ
มึงยังไม่หยุดอีกเลยจูด
พูดจบแล้วอยากไปกินส้มตำจังเลยแต่ก็หิวๆอยู่
มึงยังพูดไม่หยุดอีกเลยจูด
มาอีกแล้วเหรอแต่เอ้ยเดี๋ยวคิวเลน
จูดจูด จูด จูดคนพูดมาก
ไปกินส้มตำด้วยกันไหมอะ
แค่บอกเธอเป็นตัวแก้ทางฉันใช่ไหมลินดิส
โอ้ เจ็บเหลือเกิน
จ่ายจูดของเธอมา
โอ้โห จบเกมนี้กูไปหาซื้อกกนเวอร์ชั่นเหล็กมาดีกว่าใน Shopee หรือไม่ก็ลาซาด้าฉันคือเทพธิดาผู้สูงส่งนามว่ารอเรียว ฉันจะรำพวกเธอจนกว่าจะหาไม่
จูด
ไม่เป็นไรฉันมาแล้วลินส์ดิสผู้เปิดแบบตัวแก้ทางคิวเลน
ศัตรูมาแล้วจูด จูด
มันสู้ได้
จูด จูด
เฮ้ยทวนโพเซดอน
จูด หนึ่งจูดสองจูด
ตีศูนย์โพเซดอน มาเลย
จูดเจ็บไปหมดไอ้จูด
ไปแล้วเว้ย
ว้าวจูดหมึก
โอ้ย โอ้ยทวนโพเซดอน
จูดหมึก
ทวนโพเซดอน
จูดหมึก ทาโกยากิจูดจูดทาโกยากิ
ทาโกยากิบ้านป้างมีจูดด้วยเหรอ
หนึ่งจุดสองจุดสามจุดสี่จุดห้าจุดจูดเจ็บไปหมดเลยจูด
เช้านี้อยากกินส้มตำจังเลยมีร้านไหนเปิดแบบค่ะอย่านะอย่าเข้ามาอ้อน
จูดที่หนึ่ง จูดที่สอง
ดิจิตอล
เสียดายสามจุด
ดิจิตอลกูรับแบบดิจิตอลดิจิตอลดิจิตอลดอกกูหายไปไหนวะดิจิตอลว่าดอกหาย
สุดท้ายก็ชนะแบบ จู เดี๋ยวนะครับปู่ นี่เหรอคืออสูรกายที่ปู่บอกผมมา
ใช่แล้วล่ะหลานเอ๋ยเป็นอสูรกายที่น่ากลัว ปู่กลัว
ไม่เห็นจะมีอะไรน่ากลัวเลยครับปู่แค่ลองตะโกนว่าจุดจุดเฉยๆ
เฮ้อถ้าไม่มีเจ้าอสูรกายนั่นแม่แกคงไม่ได้เกิดมา
ฮะ พี่ปู่ ฮะเดี๋ยว ฮะ